อ่ะกลับมาสู่ Space Engineer อีกครั้งนะครับวันนี้ อี พี ที่สามแล้วเนาะ วันนี้เราบอกว่าครั้งที่แล้วเนาะเราจะทำยานให้บินได้กันเอาเป็นยานขุดเจาะ ดูนี่ฮะสัญญาณต่างๆรอบตัวเรา <laughs> ผมไปเล่นนอกรอบมาแค่ไปหาว่าที่ไหนมีอะไรเนาะสุดท้ายแล้วเราก็เจอโคบอลต์จริงด้วยโคบอลต์อ่ะมันจะอยู่ลึกลงไปนะมัน ไม่ได้อยู่บนเดินบนผิวอ่ะมันจะไม่เจอมันต้องขุดอะไรบางอย่างไปก่อนแล้วจะเจอทีหลังแต่ว่าบางทีก็อาจจะเจอบนผิวได้เนี่ยเพิ่งผมเพิ่งเจอโคบอลต์แค่ที่เดียวอยู่เลยเดี๋ยวดูตรง จี พี เอส นะ มีแต่ A G A G J S S I ตึ๊ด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 โคบอลต์อยู่ไหนเอ่ย นี่โคบอลต์อยู่กับธาตุอื่นอะตอนแรกจะไปขุด เอาแร่เงินแต่เนี้ยขุดไปขุดมาอ้าวเจอโคบอลต์อยู่ใต้แร่เงินโอ้โหดีมากเลย ก็เลยไม่ต้องไปไหนไกลอ่าเนี่ยตอนนี้มันก็สกัดโคบอลต์อยู่นะ เนี่ยใส่โคบอลต์ไปเยอะมากเลยสกัดนานมากกว่าจะได้เสร็จอะ แล้วก็เพิ่งมาเห็นว่าเนี่ยแบตเตอรี่เรามีแค่ขีดเดียวเองแล้วลอง ลองกดที่แบตข้อมูลแบตเตอรี่ดูนะ แล้วเราจะเจอว่า มันจะเต็มในอีกสองวันข้างหน้าซึ่งช้ามากแสดงว่ากำลังการผลิตอะไม่ไม่ได้การละเราต้องเพิ่มกำลังการผลิตเนาะโดยการสร้าง wind turbine อีกหนึ่งเครื่องโดยวิธีการสร้าง เอ่อที่จริงอันเนี้ยมันสูงกี่ชั้นนะลืมไปละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าที่จริงเอาสูง อยู่ทั้งหมดแปดชั้นก็พอเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราย่อยสลายแล้วทำให้เหลือแปดชั้นแล้วก็ระยะห่าง เป็นแปดช่อง อ่ะแล้วก็ย่อยเป็นหนึ่งอันแล้วก็ wind turbine เข้ามาใส่เหมือนเดิม ตืดแล้วก็รีบสร้างเลยเดี๋ยวไฟฟ้าหมด <laughs> อ่ากำลังผลิตเท่าเดิมเห็นไหม สามเก้าเจ็ด จากนั้นเราจะทำการ เอาห่างออกมาอีกเก้าช่องเนาะ สร้าง light block เพิ่มเก้าช่องมีวัตถุดิบไหมเนี่ยมีแค่หนึ่งอันเองไปเอาเพิ่มไปเอา steel plate เพิ่ม อ่ะแล้วเดี๋ยวไปสร้างต่อเอาห่างออกมาเก้าช่องนะหนึ่งเอ้ยแปดช่องหนึ่งสอง เอาสามสี่ ห้าหก เจ็ด แปดแล้วก็ขึ้นไปแปดชั้นสอง สาม สี่ห้า หก
Fuel low.
เจ็ด แปดอ่ะ fuel low ไปเติมพลังงานก่อน
Fuel critical.
อ่ะ เรียบร้อยแล้วก็บินไปต่อ เอา wind turbine ใส่ต่อ ตึง Girder ยี่สิบสี่ เดี๋ยวเราไปเอา girder ยี่สิบสี่ อัน แล้วก็ Interior Plate อีก สิบห้า อัน Girder ยี่สิบสี่ Interior Plate สิบห้า อัน Girder ยี่สิบสี่ แล้ว Interior Plate สิบห้า อ่ะ แล้วก็รอให้มันสร้างเสร็จเนาะ อ่ะ เสร็จแล้วก็เอาเข้ามาเลย อ่ะ แล้วก็บินไปต่อสร้างให้เสร็จ อืม เรียบร้อย กลับไปดูซิว่าแบตเตอรี่จะเต็มในอีกกี่ชั่วโมง อีกกี่วันกัน แบตเตอรี่จะเต็มในอีกสี่ชั่วโมงเห็นไหม โอ้ สร้างอีกหนึ่งอันดีไหม <laughs> สร้าง wind turbine อีกหนึ่งอันเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะ เดี๋ยวเราสร้างอีกหนึ่งอันเนาะ แล้วเดี๋ยวไปทำอย่างอื่นกัน อ่า เรียบร้อย สามอัน ทีนี้แบตคงเต็มเร็วขึ้นละ เดี๋ยวไปดูก่อน จากสี่ชั่วโมงเป็นเท่าไหร่ เป็นสองชั่วโมง อ่า ดี ดีขึ้น อ่า แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดัดแปลงยานของเราเนาะ ให้เป็นยานขุดเจาะ ไอ้เก้าอี้อันเนี้ย มันไม่สามารถควบคุมการบังคับยานได้เนาะ เราเอาออกไปก่อน เอ้ย ก่อนเอาออกเดี๋ยวเราเอาสิ่งที่เราจะสร้างยานเข้ามาก่อนเนาะ มาดูตรง progression เนาะ เกิดเราหาไม่เจอ จะเห็นว่าเนี่ยไอตัวควบคุมยานอยู่นี่ ซึ่งเรายังไม่สามารถสร้างได้ การที่จะปลดล็อกการสร้างได้เนี่ย เราต้องสร้าง landing gear ก่อน ก็มีทริคอยู่ว่านี่เลย เราย่อยสลาย landing gear นี้แบบไม่ต้องหมดนะ แล้วก็สร้าง สร้างขึ้นมาใหม่ ปึ๊บ อย่างนี้มันก็จะถือว่าสร้างละ จากนั้นก็ย่อยสลายที่นั่งนี้ออก เออ เราจะได้สร้างห้องควบคุมของยานได้นี่ คืออันนี้เนาะ นี่ มาไว้ที่เลขหนึ่ง แล้วก็เราจะต้องสร้างไอพ่น ไอพ่นที่ใช้ในบรรยากาศของโลก เอ่อ มันเรียกว่าอะไรอ่ะ <laughs> อ่ะ ดิว ตัวขุดเจาะด้วยเนาะ อู้ ตัวค้นหาแร่ธาตุนี่ก็ดีนะ น่าสนใจ แต่เอาตัวดิวนี่ก่อนเนาะ เราเป็นยานขุดเจาะ สร้างดิวแล้วก็มันจะมี อะไรอีกอะไอ้นี่ ไอ้ thruster เออใช่ atmosphere thruster เราต้องสร้างอันห้องควบคุมก่อนเราถึงจะสร้าง atmosphere thruster ได้ เอาไว้ใช้บนดาวเคราะห์ที่มีชั้นบรรยากาศเท่านั้นนะ atmosphere thruster อ่า แล้วก็หมุนให้มันตรงช่องว่า อ่า ให้มันยื่นออกมานิดนึงข้างหน้าอย่างนี้ ที่จริงอยากให้มันยื่นออกมาอีกนิดนึงอ่ะ มันจะได้มองด้านข้างได้ด้วย อันนี้คือมันมองไม่ได้ มันติดอะไรให้มันไม่ยอมให้ยื่นออกมาข้างหน้า อีกหนึ่งขั้นนะ ลองบินดูสิ เพื่อจะยื่นออกมาได้ ไม่ได้ฮะ ได้ อันนี้คือเต็มที่ละ ไม่เป็นไร แล้วก็นี่แหละ สร้าง แล้วเอาห้องคนขับก่อนอ่ะ โห ของเยอะมากเลย Steel Plate อีกสี่ แคมป์อีกสิบ มอเตอร์ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมของแล้วกันเนาะ อ่ะ เราก็เตรียมของเสร็จเรียบร้อย ก็สร้างเลย โอ้ สวยงาม เฮ้ ได้ตัวยานขึ้นมาละ แล้วก็เอานี่เนาะ อันเนี้ยจะเป็นตู้คอนเทนเนอร์ที่เชื่อมต่อกับส่วนต่างๆของยาน แล้วก็เอาหัวเจาะมาใส่ตรงนี้ หัวเจาะของเรา ตืด ดูให้มันตรงกันด้วย มันมี อ่า แล้วก็หมุน หมุนให้มันอยู่ในแนวนอน ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ เออ อย่างงี้ ตึ๊ก แล้วก็กดสร้าง อืม แล้วก็ไปเตรียมวัตถุดิบเหมือนเดิม Large Tube สี่ แคม ยี่สิบ Large Tube สี่ แคม ยี่สิบ อ่า เตรียมของเรียบร้อยก็มาสร้างต่อให้เสร็จ เรียบร้อยนะ โอ้ย สวยงาม แต่มัน <laughs> ดูแปลกๆไหม <laughs> รูปร่างไม่ได้เลย ตรงนี้เราจะเอาเป็นตู้เก็บของ คาโก้ เอ๊ะ ทำไมมันเป็นอันเล็กให้ล่ะ ทำไมมันต้องเปลี่ยนให้อัตโนมัติ ไม่เอา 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 เปลี่ยนอัตโนมัติ เดี๋ยวเราต้องมาทำลายของข้างในออกก่อน แบตเตอรี่กับออกซิเจน generator นี่เราเก็บไว้ก่อน ไฮโดรเจน thruster ไม่จำเป็นละ เราไม่ได้ใช้ ไฮโดรเจน thruster เอาไว้ออกไปนอกโลกเนาะ ตอนนี้ small convenient เราย่อยส่วนต่างๆที่ไม่ใช้ออก ตอนนี้ที่เราต้องต่อก็คือนี่ ไฮโดรเจน ออกซิเจน generator ต่อเข้ากับอันนี้อะไรนะ เอามาต่อเลย อ๋อ ไฮโดรเจน ออกซิเจน เหมือนเดิม เหมือนกัน เอารูไหนก็ได้เนาะ ก็คือต้องเอา drill หัวเจาะต่อกับหัวยาน แล้วหัวยานต่อเข้ากับออกซิเจน ไฮโดรเจน generator แล้วก็เอามาต่อกับ cargo ของเรา ที่เรากำลังจะสร้าง ณ บัดนี้ <laughs> เดี๋ยวเอาตรงนี้ออกก่อน มันจะเกะกะ เราต้องไปเอาอันใหญ่มาเนี่ยเลย cargo Large Cargo Container Medium Cargo หมายเลขเจ็ด นี่เลยใช่แล้วต้องเอาเนี่ย Medium Cargo มาใส่ แต่เราต้องดูด้วยว่าด้านไหนที่มันต่อกับด้านถังเล็กๆ อ่ะเดี๋ยวเราเดินระบบท่อก่อนเนาะ นะ Small Convection Tube นี่แล้วกัน เล็กหรือเปล่านะ เออ ใช่ อันเล็กละ ไปเติมพลังงานก่อน ต้องการ Interior Plate Motor แล้วก็ Convection Interior Plate Motor เอามอเตอร์ไปเยอะๆ นะไปแล้วก็ไปสร้างกันเลย ต้องการท่อโค้งเลขเก้าตืด อ่ะ ท่อหายไปไหนอะ โค้งไปทางไหนเนี่ย หมุนหมุน อ่ะ โค้งมาอย่างนี้นะ แล้วเดี๋ยวให้มันมาเจอกันตรงกลาง ตึ๊บ แล้วก็ต่อหมุนออกมาอย่างนี้ ตึ๊บ เจอกันตรงกลางเรียบร้อย อันนี้ด้วย ตรงมานี่ แล้วก็ปึ๊บ โค้งลงมา ท่อตรงเลขแปด ตึ๊บ แล้วโค้งลงมาข้างล่างเลขเก้า ปึ๊บ หมุน นี่ แล้วก็เลขอะไร <laughs> ตัว ตัวคาโก้อันเล็ก แต่ก่อนอื่นเราต้องสร้างท่อก่อน งงไหม ไม่งงเนาะ คือทุกอย่างอ่ะมันต้องมาเชื่อมต่อกันให้หมด มันจะได้แบบโอนย้ายสิ่งของได้เนาะ และอันที่ตรงกลางเนี่ยเชื่อมต่อทุกด้านก็คือตัว cargo small cargo อันนี้นี่เองเนาะ ใช่ไหม มันเชื่อมต่อทุกด้านหรือเปล่า ไม่เห็นเชื่อมต่อทุกด้านเลย เดี๋ยวเราหาไอ้ที่มันเชื่อมต่อทุกด้านกันเนาะ เนี่ยไอ้เนี่ยเราต้องการอันนี้ เอามานี่ก่อน ตัวต่อ ตัวต่อหกด้านเนาะ small con con อะไรอะ conveyor แล้วก็สร้าง เนี่ยมันก็จะเชื่อมต่อกันทุกด้าน แล้วก็เอาไอ้ medium cargo มา medium cargo มาสร้างตรงนี้เลย เอาด้านเล็กต่อกันด้านเล็กนะ medium cargo โอ้ย คือมองไม่เห็นเลยว่ามันต่อกันแล้ว ยังยังยังไม่ต่อกัน เราต้องหมุนให้เอาด้านเล็กเข้าไปเชื่อมต่อ งี้ ทำไมมันแดง มันต้องไม่แดง ถ้าเกิดแดงแสดงว่ามันไม่ต่อกันเห็นไหม เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น ไอ้นี่มันก็หมุนมาถูกแล้วนะ แต่มันไม่ต่อกันนะ ลองสร้างไปก่อนเนาะ คาโก้ อืม เราก็ดูว่าต่อกันไหม เอ๊ะ ทำไมมันไม่ต่อกัน เอ่อ ไอ้ท่อพวกนี้มันก็ไม่ต่อกันด้วยนะ เราต้องสร้าง gyroscope ด้วยเนาะ gyroscope เขียนผิดนั่นเอง gyroscope นี่เนาะ หมายเลขห้า อันเล็กๆ ตรงนี้ ทำไมวาง gyroscope ไม่ได้ เอาต่อไว้ตรงไหนได้บ้าง เดี๋ยวเราเอาท่อพวกนี้ออกก่อน เราเอา gyroscope มา นี่ เราก็สร้างก่อน อืม ทำไมมันแดงอย่างเงี้ย เหมือนกับว่าขนาดมันจะไม่เท่ากันนะ มันเลยไม่เชื่อมต่อ อ่า ใช่ มันไม่เท่ากัน ตืดเงี้ย เอาแค่ driller ก็พอ ออกซิเจน แล้วก็เอา cargo อืม ดูซิว่ามันต่อกับ driller ออกซิเจน เดี๋ยวก่อนนะ อ่ะ เดี๋ยวเราเอาใหม่นะ เดี๋ยวเราจะเปิดช่องว่างนี้ก่อน เกะกะต้องการเดินเข้าไปข้างในด้วย เปิดท้าย เปิดท้าย แล้วก็ไอ้ขาตั้งเนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่สามอันเลย เอาออกไปให้เหลืออันเดียวก็พอ เรียบร้อย แล้วก็ อืม ไอ้เครื่องออกซิเจน ไฮโดรเจน แล้วก็อะไรพวกนี้เอาออกไปก่อนก็ได้ แล้วก็แบตเตอรี่เอาออกไปก่อน เอาออกมาให้หมด โอ้ไม่นะพระเจ้าช่วย เราสร้างผิดไปเรียบร้อยแล้ว อ่า เราต้องสร้างยานใหม่ ทำแผ่นตั้งยาน ขุดอะไรตรงนี้ออกไปให้หมดก่อน ให้มันเป็นพื้นที่ที่สามารถวางของพวกนี้ได้ ให้มันเป็นพื้นที่เรียบนั่นเองเนาะ ตอนนี้เรากำลังสร้างไอ้ฐานใหม่เนาะ ฐานให้ยานเกาะ ไม่งั้นเดี๋ยวยานไม่มีที่เกาะแล้วมันจะสร้างไม่ได้ มันจะหลุดออกจากกันหมดเลย ไง เรียบร้อย เราต้องการ light block เพื่อสร้างเป็นตัวยาน light block แล้วก็หัวยาน แล้วก็ landing gear ดูตรงแบบ progress จะง่ายกว่าเนาะ ดู landing gear landing gear แล้วก็ห้องควบคุม landing gear ต้องมาก่อน แล้วก็เป็นห้องควบคุม gyroscope แล้วก็อะไรต่อ atmosphere thruster แล้วก็หัวเจาะ driller อืม มาทำขาตั้งก่อนเนาะ เรียบร้อย ด้านที่มีไอตัวไฮดรอลิกนี่คือด้านหน้านะ จากนั้นเราต้องทำตัวยานสร้างไอห้องคนขับต่อกับขาตั้งเลยได้ไหมนะ เออ ได้ด้วย อย่างนี้นะ สวยดี ยานของเราก็จะออกมาคล้ายๆแบบเดิมแหละเนาะ นี่ยานของเราใกล้เสร็จตามต้นฉบับแล้ว เป็นการลอกเลียนแบบที่นานมาก เออ พระเจ้าช่วย งง ตอนแรกก็งงว่า เอ๊ะ มันต่ออะไรอย่างเงี้ยของมัน เนี่ย ต้องทำใหม่เรื่อยๆ อืม เหลือแต่หลังคาแค่นั้นแหละ ซึ่งมันก็เป็นการ copy จากข้างล่างขึ้นมานั่นเองเนาะ ตอนเนี้ยเราก็เอาของใส่เลย ของข้างในใส่ให้หมด สิ่งที่เราจะพกไปด้วย ก็จะมีแบตเตอรี่เลขเก้า แล้วก็สิ่งที่จะทำให้เครื่องบินบินได้ ยานบินได้ ไจโรสโคป อ่า ไจโรสโคปเรียบร้อย จากนั้นเราต่อท่อ เอาให้มันหันออกมาอย่างนี้ cargo cargo นี่เราต้องตัดฐานข้างล่างออกไปสองชิ้น เพื่อที่จะได้ต่อกับตัวฐานได้ นี่ต่อเข้าเรียบร้อยแล้วเห็นไหม เพื่อต่อเรียบร้อยมันจะเป็นสีเขียวอย่างนี้นะ โอเค จากนั้นต้องการตัวต่อข้างล่าง ตัว docking เนาะ docking ไอตัวที่เอาไว้ docking ในอวกาศอ่ะ เอ่อ อ่า นี่ไง connector นี่ อย่างนี้ อืม เรียบร้อย อันนี้ยานของเราก็เสร็จเรียบร้อยเนาะ เหลือแต่หลังคา เดี๋ยวเราใส่หลังคาให้ยานก่อน light box เฉยๆ
Energy low.
แล้วเดี๋ยวเราต้องการให้ยานมา docking ตรงนี้ด้วยเนาะ เดี๋ยวสร้างที่ docking อีกอันหนึ่งตรงนี้ อ่า เรียบร้อย ไหน แล้วก็ต้องมีตัวป้องกันด้วย ป้องกันยานตกเนาะ เอาไว้เวลายานมา docking ตรงนั้น อ่า แล้วก็มาสร้างต่อ แล้วก็ thruster เอาให้ไอพ่นหันออกไปข้างนอกนะ อย่างนี้ โอ้ จะบินแล้ว จะบินได้แล้ว อ่า เดี๋ยวเข้าสู่ขั้นตอนสำคัญ การบินเข้าไปเลย มาบินแล้ว เดี๋ยวเราเอายานมาต่อ โอ้ย เหนื่อยมากเลย อ่า ตอนนี้ยานของเราก็ต่อเรียบร้อยแล้วเห็นไหม เหนื่อยอ่ะวันนี้ฮะ คือประกอบยานนานมากแล้วเดี๋ยวคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
ขอขอบคุณที่รับฟังจนจบด้วยนะครับ และท้ายที่สุดนี้หากพบว่าคลิปของเรามีประโยชน์กรุณากดแชร์ให้โลกได้รับรู้ และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามคลิปของเราได้ก่อนใคร และคอมเมนต์ได้ก่อนเพื่อน ขอบคุณครับ บ๊ายบาย ทองแดง